ขอต้อนรับเข้าสู่channel พ่อบ้าน สี่จุดศูนย์ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรายังอยู่ในคอนเทนต์เกี่ยวกับรถยนต์กันเหมือนเดิม วันนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยมีเรียกร้องมานะครับว่า เอ้ย อยากดู Nissan Serena เพิ่มเติม ก็มีท่านหนึ่งเนี่ยอยากเห็น Nissan Serena นะครับเทียบกับ Toyota Innova Zenix ที่ออกมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่า segment ที่มันเป็นเนี่ยก็คือเป็นตัว Midsize MPV เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าควรจะเลือกตัวไหนบ้างที่เหมาะสมกับเรานะครับ แล้วก็มันมีความแตกต่างอะไรไงตรงไหนบ้างนะครับ อ่าโอเคก็เหมือนเดิมนะครับ นิยามของรถ MPV ก่อนเนาะนิยามของรถ MPV เนี่ยย่อมาจาก Multi-Purpose Vehicle มี สาม ตอน เจ็ด ที่นั่ง เป็นรถที่เน้นการขนคนนะครับมากกว่าขนของ บางคัน SUV เนาะมี ห้า ที่นั่งใส่ของเนี่ยเยอะแล้วก็กว้างนะครับ แต่ว่าสุดท้ายอ่ะห้าที่นั่งอ่ะมันก็ยังนั่งได้จำกัดอยู่ดีนะครับ การที่มีรถ เจ็ด ที่นั่งเนี่ยหรือ หก ที่นั่งที่สบายๆขนของขนคนได้เนี่ยมันจะตอบโจทย์กับความเป็นครอบครัวมากกว่า ซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นการตอบโจทย์ target ของ channel เรานะครับ เพราะว่า channel เราจะทำเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวเป็นหลักนะครับ เพราะเราเป็นพ่อบ้านเนาะอ่ะก็ไปดูกันดีกว่านะครับ พอเป็น MPV หลายๆคนเนี่ยไม่รู้จักนะครับ <laughs> ส่วนมากคนจะรู้จักแค่ซีดานนะครับ SUV PPV ต่างๆนะครับ แต่ว่า MPV เนี่ยมันค่อนข้างใหม่ แต่จริงๆอ่ะรถมันก็ไม่ได้ใหม่มาก เพราะว่าหลายๆ ค่ายหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยเขาออกมานานแล้วอ่ะแต่ผมนิยามประมาณนี้จะได้ไม่งง เล็ก ๆ เนี่ยเราจะเรียกว่า Mini MPV เจ็ด ที่นั่งนะครับ พวก Xpander Veloz Stargazer แล้วก็ MPV ไซส์ใหญ่ด้านขวามือเนี่ยก็ได้เป็นพวก Hyundai เอช วัน นะครับ Kia Staria ต่างๆนะครับ หรือว่าแม้แต่รถไฟฟ้านะครับ พวก Zeekr นะครับ ศูนย์ ศูนย์ เก้า หรือว่า Denza ดี ไนน์ เองก็ตามนะครับ คราวนี้เนี่ยมันจะมีรถอีก segment หนึ่งที่อยู่ตรงกลางระหว่างนี้นะครับ หลายๆคนอาจจะเรียกว่า Compact MPV Mini MPV บ้างนะครับ หรือ MPV บ้าง แต่ผมว่าเรานิยามอย่างนี้ดีกว่าก็คืออ่ะจริงๆผมว่าอ้างอิงมาจาก channel ของลุงนุเขาเนาะอ่ะผมให้นิยามว่าอันนี้มันเป็น Mid Size MPV ก็คือเป็น MPV ไซส์กลางนะครับอ่ะไซส์กลางเนี่ยจะก็เป็น เจ็ด ที่นั่งเหมือนกันแหละ ยังไม่ได้ใหญ่ขนาด MPV นะครับ แต่ว่าเราจะมีพื้นที่นะครับการใช้สอยเนี่ยเยอะขึ้นและ Innova Zenix นะครับหรือว่า Serena ที่เราจะมาพูดในวันนี้นะครับ แบรนด์อื่นก็จะมีพวก Step Wagon นะครับ Voxy Noah ของ Toyota นะครับคราวนี้เนี่ยถ้าเทียบกัน Mini กับ Mid Size เนาะอันนี้เดี๋ยวไปเร็วๆเนาะนะครับก็พละกำลังเครื่องยนต์ดีกว่า พื้นที่ห้องโดยสารดีกว่า มีเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ดีกว่า อัตราพลังงานเนี่ยดีกว่า เพราะว่าส่วนมาก Mini MPV เนี่ยมันจะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า มีแค่ตัว Xpander ที่เขาทำเป็น HEV นะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันจะมีพวก additional ต่างๆ ที่ Mid Size จะเหนือกว่าคืออ่าอย่าง Serena เนี่ยจะมีประตูไฟฟ้าเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ อ่ะต่อมาถ้ามาเทียบกับ MPV ล่ะจะมีข้อดียังไงบ้าง มันไม่ใช่ว่าจะแพ้ MPV ไปทุกอย่างเนาะเพราะว่าข้อดีก็คือเนี่ยมันขับง่ายกว่าครับจอดง่าย ไม่ต้องมากังวลเรื่องความสูงนะเพราะว่า MPV ส่วนมากรถมันจะสูงนะครับไม่ต้องปีนขึ้นรถนะครับรถมันไม่ได้สูงมาก ground clearance เนี่ยมันโอที่สำคัญก็คือราคามันถูกกว่านะครับถือว่าราคาถูกกว่าค่อนข้างเยอะเนาะต่อมาเนี่ยอ่ะเรามาดูที่ Serena ก่อนนะครับ Serena ตอนนี้เนี่ยมันเป็นตัว ซี ยี่สิบเจ็ด นะครับก็คือยังไม่ได้เป็นตัวใหม่สุดแผนการตลาดของ Nissan เนี่ยถ้าเขาไม่ได้เอามาผลิตไทยเนาะมันก็เลยต้องนำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าอาเซียน ซึ่งตัว Serena เก่าเนี่ยเขาจะ position ตัวเองทำให้ราคาถูกลง แต่ว่ารุ่นใหม่เนี่ยก็คือจะได้ฟังก์ชันเต็มที่เทคโนโลยีเต็มที่ แต่ว่าข้อเสียคือราคาจะแพงขึ้น อันนี้ตัว Serena ซี ยี่สิบแปด ที่เป็นใหม่นะตอนนี้เนาะยังไม่เปิดราคามานะครับ แต่ว่าเราวันนี้เราจะมาดูเรื่องของอ่า ซี ยี่สิบเจ็ด กันก่อนนะครับว่าเราได้อะไรบ้าง แล้วมัน compatible หรือเหมาะสมกับครอบครัวเราหรือเปล่านะครับอ่ะก็มีความสะดวกสบาย ตัวรถเนี่ยมันเป็นรถตู้คล้ายๆเหมือนเป็นรถตู้ทรงกล่องอะเนาะมีประตูสไลด์ไฟฟ้าสองข้างนะครับ มี kick sensor ได้ด้วยนะครับ ก็คือเวลาเราถือของต่างๆเนี่ยไม่ต้องเอามือเนี่ยไปกดปุ่ม แล้วก็ใช้ขาเนี่ยเป็นเซ็นเซอร์เอาไว้คล้ายกับเซ็นเซอร์ฝาท้ายนี่แหละ แต่ว่ามันอยู่ประตูสไลด์นะครับ รวมถึงด้านขวามือเนี่ยก็จะมีตัวม่านนะครับ ไม่ใช่ไฟฟ้าหรอก แต่ว่าม่านเนี่ยก็สามารถปิดพวกกรองแสงต่างๆได้นะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะมีเรื่องของความสะดวกสบายกระจิบกระจ้อย แต่ว่ามันมันมันเหมาะสมนะ เพราะว่าถ้าใครมีครอบครัวใครมีลูกมีหลานเนี่ยเราจะเข้าใจว่าไอ้พวกความจุกจิกอะไรพวกเนี้ยมันจำเป็นเนาะอย่างเช่น ถาดวางของต่างๆนะครับ วางน้ำตัวจอเนี่ยเขาให้มาค่อนข้างใหญ่เนาะมีทั้ง Apple CarPlay Android Auto อันนี้ก็มีครบนะครับตามยุคสมัยนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ใหม่สุดเนาะแต่ว่ามีมาให้เหมือนกัน พื้นที่แถวสองนะครับอันนี้จะมี ISOFIX มาให้นะครับเสียดายนิดนึงก็คือแถวสามเนี่ยไม่ได้มีให้ติด ISOFIX แต่ว่าตัวแถวสองเนี่ยมีทั้งสองจุดนะครับอ่านี่ก็ถ้าใครมีลูกก็จะสบายนะครับ ต่อมาก็เป็นวิธีการปรับเบาะเนาะวิธีการปรับเบาะ Serena เนี่ยมันเป็นอะไรที่โคตรสุดยอดนะครับ เพราะว่าแถวสองเนี่ยมันจะปรับแยกจากกันก็ได้นะครับ หรือว่าจะปรับชิดกันก็ได้ อย่าลืมว่ามีอีกอย่างหนึ่งเนาะที่ข้อดีมันจะมีข้อดีกว่า M mini MPV ก็คือ พอแถวมันแยกกันเนี่ยมันสามารถ walk through หากันได้ หรือว่าถ้าเอามาประกบชิดเนาะมันก็ยังมีที่ให้สอดเข้าไปเนี่ยเพื่อให้นั่งหากันได้อีกนะครับเป็นอะไรที่ดีมากเวลาปรับเบาะอะไรเงี้ยสบายมากเลยว่าคุณจะต้องการปรับยังไงบ้าง แต่ละคนนั่งแถวไหนยังไง อันนี้ก็จะมีบอกอยู่นะครับ หรือว่าถ้าคุณบอกว่าเอ้ยวันใดวันหนึ่งเนี่ยคุณอยากขนของอ่ะขนของเนี่ยก็สบายๆนะครับเราสามารถปรับเบาะพับแบบราบได้ก็สามารถขนของได้สบายเลย ถ้าคนขับไม่เยอะเนี่ยแล้วของเยอะเนี่ยเราก็จะสามารถเอาเบาะแถวสามเนี่ยยกขึ้นนะครับแล้วก็เบาะเอามาชิดนะครับติดกับเบาะแถวหนึ่งได้เหมือนกัน พอรถสูงโปร่งแล้วเนี่ยเก็บของอะไรที่มันสูงๆเนี่ยก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ต่อมาก็มาดูเรื่องของเทคโนโลยีความปลอดภัยบ้าง เดี๋ยวนี้เนี่ยควรจะต้องมี เพราะว่ารถรุ่นใหม่ๆเนี่ยมีมาค่อนข้างเยอะแล้ว ผมสรุปให้ฟังให้คร่าวๆอย่างนี้เนาะก็คือสิ่งที่ Serena ตัวนี้ให้เนี่ยมันไม่ได้ให้มาสุดนะครับ ที่มันมีให้นี่ก็คือมี Blind Spot นะครับ เตือนจุดอับสายตา เวลามีมอเตอร์ไซค์มีอะไรมาเนี่ยมันเตือนได้นะครับแล้วก็มี forward collision avoidance นะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะวิเคราะห์สองคันหน้าด้วยอ่าอันนี้เป็นข้อดีเนาะฉลาดกว่าเดิมนะครับ เตือนการชนหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ rear cross traffic alert เวลาถอยออกนะครับ มีเตือนให้ว่ามีรถมาหน้าอย่าเพิ่งถอยนะครับ แล้วก็มีตัว lane departure warning นะครับอ่ะตัวนี้เนี่ยเวลาใกล้เวลาเราเริ่มออกจากเลนแล้ว เราเริ่มหลุดเลนเผื่อแบบบางทีง่วงหลับในอะไรเงี้ย ตัวนี้มันจะเตือนให้ อื่นๆก็จะเป็นพวกแบบอ่ากล้องรอบคันนะครับ รวมถึงตัวเช็คความเหนื่อยล้าในการขับขี่เนาะอ่ะแต่ที่เราเห็นเนาะมันจะไม่มี adaptive cruise control อันนี้เป็นอีกหนึ่งข้อสำคัญเลยเนาะเพราะว่าตัวเก่าเนี่ย ถ้าใครแบบเน้นต้องการความสะดวกสบาย อยากมี adaptive cruise control เนี่ยใช้งานเนี่ย ตัวนี้ไม่มีให้นะครับต้องบอกประมาณนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูกันที่ Zenix บ้างนะครับว่า Zenix มีอะไรบ้างครับก็แผงคอนโซลเนี่ยผมมองว่า Zenix เนี่ยเขาก็ดูค่อนข้างจะพรีเมียมกว่าเนาะอ่ะอันนี้เป็นตัว Zenix นะครับอ่ะรูปก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นตัว two-tone เนี่ยเป็นตัวท็อปนะครับ มีจอให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ kick sensor ประตูสไลด์ไฟฟ้าเนี่ยไม่มีนะครับ เป็นแบบเปิดเป็นเปิดประตูธรรมดานะครับขึ้นมาอ่ะสิ่งที่มีให้อีกก็คือเบาะแถวสองเนี่ยถือว่าพรีเมียมเหมือนกันนะครับ เป็น captain seat นะครับเหมือนกับตัว Serena แต่ว่าถ้าตัวท็อปเนี่ยจะมีตัว ottoman นะครับก็คือตัวที่รองเท้าที่รองเท้าเป็นอะไรที่ดีเนาะเพราะว่าเวลาเราต้องการปรับนอนอะไรเงี้ยเท้าเราไม่ต้องลงน้ำหนักที่พื้นละมันก็จะเหมือนกับเหมือนเราได้นอนโซฟา มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างฟินนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ย ถึงแม้มันจะปรับมาชิดกันไม่ได้เหมือน Serena เนี่ย แต่ก็คือมีมีที่สำหรับ walk through ไปแถวที่ สาม ได้เหมือนกันนะครับ รวมถึงถ้าดูรูปด้านซ้ายเนาะแถวสามเนี่ยเบาะมันก็พับได้เรียบเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะไม่ได้เหมือนเป็นการยกขึ้นเหมือนพวก Fortuner อะไรต่างๆเนาะประมาณนี้อ่ะต่อมาเนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ พละกำลังเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบหก แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดเนี่ยประมาณ สองร้อย สองร้อย นิดๆนิวตันเมตรนะครับ ประหยัดน้ำมันเนี่ยเยอะเหมือนกันนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร แล้วก็มีพวก Apple CarPlay Android Auto เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นขุมพลังนะครับที่ได้มา ตัวขุมพลังของ เอช อี วี อ่ะแต่ก่อนที่ Camry รุ่นปัจจุบันมันจะออกเนาะเขาว่าเหมือนกับว่ามันดีระดับมันดีกว่าตัว Camry เดิมเลยนะ ระบบไฮบริดเขาเนี่ยเป็นระบบไฮบริดที่มันพัฒนามาแล้วนะครับ ตัวนี้ นะแล้วก็ระบบความปลอดภัยนะครับที่เขาให้เรามาเนี่ยก็จะมีถุงลมรอบคันนะครับ น่าจะ หก ตำแหน่งนะครับ แล้วก็มีพวกความปลอดภัยที่มันเป็น basic ความปลอดภัยนะก็จะเป็นพวก ที อาร์ ซี วี เอส ซี เอ บี เอส นะครับต่างๆ เวลาการรถลื่นไถลการล้อล็อกต่างๆนะครับ Hill Assist ต่างๆ มีให้นะครับ แล้วก็ที่เด่นเนี่ยก็คือ Toyota Safety Sense นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบเวอร์ชันที่มันพัฒนาแล้วด้วยนะครับ เพราะว่ามันใช้ทั้งเรดาร์นะครับ แล้วก็ใช้ทั้งกล้องนะครับควบคู่กันไป ที่มีก็จะมีพวก forward collision avoidance นะครับ แล้วก็ lane departure warning นะครับ ก็คือถ้าเราเตือนออกนอกเลนเนี่ย มันจะแจ้งเตือนมานะครับ แล้วก็มีเรื่องของ adaptive cruise control นะครับ stop and go จนถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะครับ อ่า ซึ่งพอมันเป็น adaptive cruise control เนี่ย มันดีมากนะครับ ขึ้นอยู่เนาะว่า เราจะชอบแบบไหน ถ้าเซน Serena เนี่ยไม่มี adaptive cruise ให้นะครับ แต่ว่าเนี่ยจะมีนะครับ อ่ะก็ตัวท็อปเนี่ยเพิ่มอะไรบ้าง อย่าลืมนะว่า Zenix เนี่ยมันมีตัวท็อปกับตัว ธรรมดา ตัวท็อปเนี่ยย่อยมาแล้วเนาะมันมีเพิ่มประมาณนี้ก็คือ มีหลังคากระจก panoramic sunroof ให้ ภายในห้องโดยสารเนี่ยมีสี two-tone สีดำสีน้ำตาลครับกระจกมองหลังเนี่ยเป็นตัดแสงอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เกียร์มี paddle shift นะครับ เปลี่ยนเกียร์ได้ที่ตัวพวงมาลัยเบาะแถวสองเนี่ยปรับไฟฟ้านะครับ ตัวเริ่มต้นเนี่ยมันไม่ได้ปรับไฟฟ้าเบาะแถวที่สองเนี่ยมีตัว ottoman นะครับ ตัว รองน่องอ่ะปรับไฟฟ้าให้ด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็น ตัว Around View Monitor นะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ หลักๆที่มันจะได้เปรียบเนี่ยก็คือเรื่องของ Panoramic Sunroof ต้องบอกว่าหลายๆคนไม่ชอบ แต่ว่าบางทีเนี่ยถ้าเรามีครอบครัวเนาะแล้วลูกแบบเวลาไปเที่ยวไปสวนสัตว์อะไรเงี้ยแล้วการมี Panoramic Sunroof เนี่ยเป็นเป็นอะไรที่ดีเนาะเพราะว่าลูกเราเนี่ยก็จะได้เห็นแบบเออได้เห็นวิวได้เห็นธรรมชาตินะครับ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง เออเป็นตัวช่วยและตอบโจทย์เหมือนกันเนาะแล้วก็ ข้อสองก็คือใครได้บางคนอ่ะชอบสี two-tone อ่ะไม่อยากได้สีดำอย่างเดียวเนี่ย ตัวท็อปเท่านั้นนะมันถึงมีให้นะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ดีก็คือเรื่องของเบาะรองนั่งนะครับ คราวนี้ก็มาไฮไลท์สไลด์อีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือเทียบ range ราคา ตัวที่มันใกล้ๆกันนะ วันนี้ผมไม่ได้หยิบอะไรมาเยอะแยะมาก Mini MPV ที่แพงที่สุดเนี่ยก็คือ ตัว Xpander เอช อี วี นะครับ ถ้าเรามองว่า เอ้ย เราอยากได้รถที่ประสิทธิภาพมากกว่านั้น เรามีงบประมาณที่มากกว่า Xpander มีสักล้านกลางๆเนี่ย Midsize MPV ก็จะมีประมาณนี้ เอ็ม ซิก เนี่ย Standard เนี่ย โอ้โห เป็นอะไรที่คุ้มมากนะครับ ตอนนี้รู้สึกน่าจะลดราคาไปอีกนะครับ อ่า วันนี้ที่เราจะมาโฟกัสกันเนาะก็คือตัว Innova Zenix ตัวเริ่มต้น หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ตัวท็อปเนี่ยแพงกว่า หนึ่งแสน บาท หนึ่งสี่เจ็ดเก้า ส่วน Serena เนี่ยจะ position ไว้ที่ หนึ่งสี่ห หกเก้า ถ้ามอง Zenix เริ่มเริ่มต้นกับ Serena เนี่ยแพงกว่า เก้าหมื่น ต้องบอกว่ารถไม่ได้เหมือนกันสักทีเดียวถึงแม้มันจะเป็น segment เดียวกันก็ตาม เพราะว่า Zenix เนี่ย segment ของรถเนี่ยมันมีความเป็น เอส ยู วี หน่อยๆ แต่ Serena เนี่ยมันจะเป็นความ MPV เยอะกว่านะครับประมาณนี้ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นพวกรถของ Grey Market นะครับก็จะเป็นพวก Noah นะครับ Hybrid ต่างๆ Noah ก็ดีเหมือนกันนะของ Toyota นะครับแต่ว่าพอเป็นรถ Grey เนี่ยอารมณ์อะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะได้ไม่เท่ากับรถที่เป็นของศูนย์เนาะก็ประมาณล้านเจ็ดนะครับล้านเจ็ดล้านแปดอันนี้อ่าไม่ได้เช็คเหมือนกันว่าโปรโมชั่นตอนนี้ลดราคาเขาลดถึงขนาดไหนเนาะอ่ะมีประมาณนี้ อ่าเทียบตารางสเปคนะครับอันนี้เนี่ยพวกเรื่อง อัตราบริโภคน้ำมันกับศูนย์ถึงร้อยเนี่ยผมอ้างอิงมาจาก Headline Magazine นะครับต้องขอบคุณของทางเขาด้วยนะครับ อ่ะก็ Serena ซี ยี่สิบเจ็ด นะครับแล้วก็ Innova Zenix ก็จะมีประมาณนี้ ข้อแรกนะครับแกน Y ก่อนเนาะแกน Y แกนตรงอ่ะ ตัว Serena เนี่ยอัตราสิ้นเปลืองได้ประมาณ สิบห้า นะครับส่วน Innova Zenix เนี่ย ผมเข้าใจว่าจริงๆอ่ะมันควรน่าจะได้มากกว่านี้เนาะแต่ว่าเขา test มาได้ประมาณสัก สิบหก นะครับแต่ว่าใช้จริงเนี่ยอาจจะประมาณสัก สิบเจ็ด สิบแปด พอได้บ้าง แรงม้าเนี่ยใกล้กันมากนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กับ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง แล้วก็แรงบิดก็ใกล้กันอีกนะครับเป็น สองร้อย กับ สองร้อยหก นะครับแล้วก็ศูนย์ถึงร้อยก็ใกล้กันอีกตัว Serena เนี่ยช้ากว่า Zenix เนี่ยก็เลยชนะตรงหัวข้อนี้ไปนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องความสูงกับวงเลี้ยวเนาะความสูงเนี่ย Serena สูงกว่านะครับ หนึ่งจุดแปดหก นะครับวงเลี้ยวแคบกว่า แล้วก็ตัวรถยาวกว่า แต่ว่าความป้อมเนี่ยมันน้อยกว่านะครับก็คือความกว้างน้อยกว่านะครับ ความสูงจากตัว ground clearance เนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ ข้อดีของความสูงน้อยเนี่ยก็คือคนเฒ่าคนแก่เด็กขึ้นง่ายนะครับก็เหมือนขึ้นรถเก๋งธรรมดาเนี่ยแหละแต่ข้อเสียก็คือเวลาลุยน้ำท่วมเนี่ยจะสู้ Zenix ที่ความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ไม่ได้นะครับของใต้ท้องรถเนาะแต่ว่าความสูงตัวรถเนี่ยก็มีข้อดีข้อเสียอีก Serena เนี่ยสูง หนึ่งจุดแปดหก นะครับแต่ส่วนมากเนี่ยห้างก็น่าจะ หนึ่งจุดเก้า หมดแล้วแต่ว่าบางทีถ้าเตี้ยมากๆ หนึ่งจุดแปด เนี่ยบางที Serena เนี่ยขึ้นไม่ได้นะครับแต่ว่าก็จะได้เรื่องของความโปร่งเนาะอ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็ Serena เนี่ยมันจะยาวแต่ว่าความกว้างเนี่ยมันจะไม่ค่อยหนีรถเก๋งมากอันนี้ก็จะเป็นข้อดีนะครับ อ่ะอันเนี้ยผมข้อนี้ผมให้เสมอกันละกันเนาะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของจำนวนที่นั่งนะครับจำนวนที่นั่งเนี่ย ตัว Serena เนี่ยผมให้ชนะไปเนาะเพราะว่าเขามีประตูสไลด์ไฟฟ้าแล้วก็ฝาท้ายเนี่ยเปิดได้สอง layer ด้วยเนาะแต่ว่าข้อเสียของเขาคือมันเป็นแค่ Mild Hybrid หรือว่าที่เขา position ตัวเองว่าเป็น S Hybrid ก็คือแบตเตอรี่ลูกกระจิ๋งนึงเนี่ยแหละไม่ค่อยนับว่าเป็น เอช อี วี แท้เหมือนกับ Zenix เท่าไหร่ฉะนั้นเนี่ยอัตราเร่งนะครับกับอัตราบริโภคน้ำมันเนี่ยยังไงสู้ Zenix ไม่ได้อยู่แล้วส่วน Zenix เนี่ยฝาท้ายไฟฟ้านะครับแล้วก็ข้อดีก็คือมี Safety Sense สองจุดศูนย์ ดีกว่าแน่นอนนะครับมีเบาะรองนั่งการรับประกันเนี่ย Zenix ก็ดูดีกว่านะเพราะว่ารับประกันตัวรถห้าปี หนึ่งแสนห้าหมื่นกิโล แล้วก็มีรับประกันเรื่องระบบไฮบริดกับแบตเตอรี่ด้วยนะครับราคาเนี่ย แล้วแต่ว่าคุณจะเลือกตัวสเปคไหนนะครับถ้าสเปคอันนี้ผมมองว่าราคามันใกล้ๆกันนะครับไม่ได้ต่างกันมาก สุดท้ายนะครับสรุปให้ประมาณนี้นะครับเผื่อใครดูแล้วมันค่อนข้างงงอ่ะสรุปผมให้สรุปประมาณนี้ ถ้าคุณอยากได้ได้ Serena ข้อพิจารณาก็จะมีดังนี้ก็คือหนึ่งเนี่ยคุณอยากได้ประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับ อันเนี้ยยังไง Zenix ทำ มันสู้ไม่ได้แล้ว แล้วมันจะไปปรับไปโมก็ไม่ได้เหมือนกัน อยากได้รถทรงกล่องมันโปร่งโล่งสบาย กระจกเนี่ยมันดูแล้วเต็มตากว่าแน่นอนนะครับ headroom แล้วก็ legroom เนี่ยเหลือเยอะกว่านะครับ แล้วก็มีความคล่องตัวนะครับ ตัวรถเนี่ย ไม่ไม่สูงมากนะครับ ก็คือตัว ground clearance เนี่ยมันเตี้ยนะครับ เวลาขึ้นนะครับ มันไม่ต้องปีนเยอะเหมือนกับพวก SUV MPV ต่างๆนะครับ อ่ะแต่ถ้าคุณบอกว่าเอ้ยคุณจะเอา Zenix เนี่ยอันหนึ่งเนี่ยคุณค่อนข้างมั่นใจนะว่าเออ คุณอยากได้ branding ที่มันเป็น Toyota หรือว่าศูนย์แถวบ้านเนี่ย Toyota เยอะกว่า แล้วนะตอนนี้เนี่ย branding position เนี่ย Toyota ก็ต้องยอมรับว่ามัน strong กว่าเนาะอ่ะเพราะว่า Nissan ก็จะมีเรื่องปัญหาจุกจิกภายในเนาะอ่ะ เอช อี วี เรื่องประหยัดเนี่ยกับอัตราเร่งเนี่ยยังไง Innova Zenix เนี่ยดีกว่าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าคุณมองว่าคุณอยากได้ซันรูฟในตัวท็อปแล้วก็คุณอยากได้รถที่มันลุยน้ำหนีน้ำได้นะครับ ยังไง Zenix อ่ะ ground clearance มันสูงกว่าอยู่แล้ว มันมีความเป็น SUV กว่านะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเรื่องระบบความปลอดภัยเนี่ย Toyota มันให้มาเยอะกว่าอยู่แล้วนะครับอ่ะเพราะว่ามันให้ ตัว Adaptive Cruise Control Stop and Go มา ก็จะมีประมาณนี้เนาะที่มีความแตกต่างกันนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีแต่ว่าจริงๆ Serena เนี่ยมันก็จะมีกักหนึ่งก็คือมีตัว Serena e-Power มาเนาะก็เดี๋ยวต้องเรามาดูว่า อาจะเป็นประมาณไหนถ้ามันออกมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาทำคลิปกันอีกทีหนึ่งนะครับก็วันนี้ Channel พ่อบ้าน สี่จุดศูนย์ ต้องขอลาไปก่อน ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์มาให้เป็นกำลังใจนิดนึงครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมาก สวัสดีครับ